ด้วยก็เลือกเข้าไปเลือกเข้าไปเขาก็ทำตามนั้นเขาทำตามนั้นจะไปว่าเขาผิดได้ไงคุณ
ค่ะ อืม
เป็นใครจะมาตัดสินว่าผิด
ค่ะ
ไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่จะทำ นี่ผมถืออย่างนี้
ค่ะ
นโยบายของรัฐบาลต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เช่นเดียวกับเรื่องนี้
ค่ะ
ก็มีคนมาบอกว่าทำนโยบายแบบนี้ ผิดคิดจะเกียโกงกินกัน ก็ไปฟ้องศาลปกครอง
อืม ค่ะ
เมืองไทยก็ให้อำนาจศาลปกครองศาลก็พิจารณาไม่รู้ศาลปกครองต้นว่าไงแต่สุดท้ายแล้วศาล
อืม
สูงสุดศาลปกครองสูงสุดออกมาว่า
ค่ะ ยกฟ้องอะค่ะ
ไม่ให้ยกคำร้อง
ค่ะ
ให้ยกคำร้องก็หมายความว่าถ้าจะทำก็ทำต่อไปได้
อืม
เพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะไปกล่าวหาว่าผิด จนถึงจะต้องยกเลิก แต่อย่าลืมว่าคำพิพากษานี้ออกมาเนี่ยมันสายไปเสียแล้ว
ค่ะ
ระหว่างที่ถูกกล่าวหานั้นรัฐบาลก็เสียหายไปยับเยิน ถูกกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชันวางแผนที่จะโกงกินกันมโหฬารละ
ค่ะ
ก็เสียชื่อเสียงไป อธิบายกันยังไงก็ อธิบายยาก แต่แล้วศาลก็ตัดสินแบบนี้ก็หมายความว่า สิ่งที่ทำมานั้น ศาลปกครองเห็นว่าถูกต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลง แต่งานนี้จะเดินหน้าต่อไปได้แค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใหม่แล้ว ซึ่งเป็นรัฐบาลอีกรัฐบาลหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาลนี้ก็จะยกเอาโครงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั่นแหละไปทำฟังเสียงได้ยินแว่วๆมาแล้วว่าก็จะทำไปตามนี้แหละทุกประการเพราะ
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่ทันการ ไม่ทันการก็หมายความมันจะเกิดความเสียหายขึ้นต่อไปอีกเพราะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายก็ทำไปตามแผน
อืม ค่ะ
ซึ่งปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะทำไปได้ แต่ว่าคงจะไม่มีใครสามารถจะคืนความดีให้กับรัฐบาลผู้คิดนโยบายนี้
ค่ะ
ก็ซวยไป ซวยไป
ทีนี้พรรคประชาธิปัตย์เอ่ยนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนเอ่ย
พรรคประชาธิปัตย์นะ คือคนที่ค้านเราจะไปลงโทษอะไรเขาไม่ได้หรอก แต่เราก็พิจารณาได้ว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคการเมือง
อืม ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ ระงับยับยั้ง หรือ หยุดโครงการนี้ไว้นั้นก็เป็นผลเสีย ย่อมตกแก่ประชาชน เพราะนั้นประชาชนจะลงโทษเอง
ค่ะ อืม
ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่มีความคิดอ่านอะไรหรอก ก็ค้านตะพึดตะพือไป
ค่ะ
ค้านลูกเดียว ไม่ต้องทำอะไรกันเลยคนเป็นรัฐบาลมาบริหารประเทศ นั่งใช้งบประมาณนั่งใช้เงินของหลวงไป ตามรายจ่ายประจำ
ค่ะ
เท่านั้นแหละคือมันเป็นเรื่องวิสัยทัศน์ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องวิสัยทัศน์
ค่ะ
ถ้าหากว่าพรรคการเมืองไม่มีวิสัยทัศน์ ก็จะทำงานแบบนี้
อืม
แบบพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ซึ่ง ผมเคยเล่าให้ฟังในตอนที่อาวัดเสียชีวิต
ค่ะ
สวัสดิ์คำประกอบเสียชีวิตท่านก็ได้เขียนไว้ในเรื่องราวแต่หนหลัง บอกว่าเมื่อครั้งรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เสนอร่างพระราชบัญญัติ จัดสร้างเขื่อนยันฮี หรือต่อมาเรียกว่าเขื่อนภูมิพล
อืม ค่ะ
โดยอ้างว่าจะเอา กระแสเอาน้ำนี่แหละไปปั่นกระแสไฟฟ้ามาใช้กันในกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็จะเอาน้ำที่เหลือส่วนหนึ่งไปเพื่อการเกษตรเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคัดค้าน ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนดูทั้งหลายได้ดูวิสัยทัศน์ของคนของพรรคประชาธิปัตย์ก็แล้วกัน ว่าเขาไม่เห็นประโยชน์ของเขื่อนยันฮีเขาคัดค้านว่า ขืนสร้างเขื่อนยันฮีเนี่ย เสร็จแล้ว สายไฟฟ้าจะต้องปักเสาพาดสายผ่านป่าเป็น100 กิโลเมตร1,000 กิโลเมตร
ค่ะ
ส่งไปกระแสไปทั่วประเทศหรือส่งเข้ามากรุงเทพเนี่ย แล้ว การผ่านป่ามันก็จะมีสัตว์ดุร้ายอยู่
อืม
มีโขลงช้าง อยู่ แล้วเสาไฟจะทำไงถ้าหากว่าโขลงช้างมันคันสีข้างมันเอาสีข้างเข้าถูกับเสาไฟฟ้าเนี่ยก็หักเสาไฟฟ้าหักแล้วอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ ญาติพี่น้องที่ผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลศิริราชก็จะไฟดับทันทีแล้วมันจะเสียหายมากมายมหาศาลยังไง
ค่ะ
ฟังดูแล้วบรรยายออกมาก็น่าตกอกตกใจ
ค่ะ
น่าจะก็เห็นว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรสร้างใช่ไหม แล้วถ้าเชื่ออย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็หมายความว่าไม่ต้องทำอะไรกัน
อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรกัน และตั้งแต่สร้างเขื่อนยันฮีมาเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นหรือยังว่ามีช้างไปสีเอาเสาไฟฟ้าพังลงไปสักต้นหรือยัง
ค่ะ
ยังไม่ปรากฏ แต่ตอนพูดมันดูเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะ
น่าเชื่อถือ
อืม
นี่คนที่ดีแต่ปาก
อืม
พูดแต่ปาก
ค่ะ
แต่ว่าวิสัยทัศน์ไม่มี
ค่ะ ในยุคนั้นนี่เขาไม่มีไปยื่นฟ้องอะไรใช่ไหมคะก็เป็นการอภิปราย
มันทำไม่ได้ มันไม่มีองค์กรอิสระ เพราะฉะนั้นมาถึงยุคนี้สมัยนี้ก็ใช้วิธีว่า
อ๋อ
350,000 ล้านจะกู้มาเพื่อบริหารจัดการน้ำก็ฟ้องศาลให้ระงับซะเลย
อืมค่ะ
เมื่อศาลท่านยกฟ้องอย่างนี้แล้วจะไปทำอะไรเขาได้นอกจากจะปรับใหม่ทางการเมือง
อืม
คือประชาชนจะต้องรู้แล้วก็ลงโทษพรรคการเมืองพันนี้
ค่ะ อืม
ให้มันเข็ดหลาบเสียบ้าง
ค่ะ
ให้มันรู้จักบ้างว่างานอะไรคืองานพัฒนางานอะไรคืองานที่มันเพื่อความก้าวหน้า
อืม แสดงว่าจริงๆไอ้เรื่องของความเป็นห่วงว่า เดิมทีไอ้การบริหารจัดการน้ำ350,000 ล้านบาทเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แผนแม่บทถูกไหมคะยังไม่สู่การดำเนินเป็นโครงการจริงๆเพียงแค่เป็นห่วงเฉยๆแหละว่าจากแผนแม่บทเนี่ยแล้วพอไปดำเนินการมันอาจจะมีการใช้จ่ายเงินที่ไม่คุ้มค่า
ค่ะ ก็จะห่วงว่าจะมีการทุจริตกันนะ
แล้วเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดกับธรรมชาติแล้วก็ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
เขาก็พูดผลเสียทุกด้านนะ
อืมค่ะ
แต่ว่า
เพื่อต้องการให้ยับยั้ง
มันก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันสิ
ค่ะ
ว่าไอ้ความเสียหายที่จะพึงมี
อืม
มันจะป้องกันได้ยังไงก็ต้องคิดไปในทางสร้างสรรค์
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคิดไปในทางว่าไอ้อย่างนั้นทำไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้เลิกให้หมดเลิกให้หมดแล้วประชาชนจะอยู่กันยังไง
ค่ะ อืม
คนก็เกิดขึ้นมามากทุกขึ้นทุกวันทุกวันกระแสไฟฟ้าจะเอามาจากไหน
ค่ะ
นี่ถ้าพูดถึงเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็คือว่าจะป้องกันน้ำท่วมความเสียหายแก่เมืองต่างๆได้ยังไง
ค่ะ
มันไม่ใช่แต่ท่วมกรุงเทพ
อืม
มันท่วมเขตเมืองนครสวรรค์ท่วมสิงห์บุรีท่วมอุทัยธานีลงมาจนถึงกรุงเทพนี่ท่วมหมดนนทบุรีปทุมธานีท่วมหมด
อืม
จะคิดอ่านช่วยเขายังไง
อืม ย้อนกลับไปในรัฐบาลชุดที่แล้วดูเหมือนจะมีความพยายามถูกโจมตีนะคะถูกใส่ร้ายในเรื่องเกี่ยวกับโครงการต่างๆว่าจะมีการกู้มาทุจริตบ้างอะไรแบบนี้
ก็ชื่อเสียงไม่ดีรัฐบาลที่แล้วชื่อเสียงไม่ดี
ค่ะ
ฮะก็เพราะช่วยไม่ได้มันก็ต้องชื่อเสียงดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรี ซึ่งเข้าไปบริหารประเทศจะต้องแสดงให้เห็นว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใส
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความไม่โปร่งใสแล้วคนเขาก็ไม่เชื่อถือ
ค่ะ
ถ้าคนเขาไม่เชื่อถือพอกล่าวหาก็เชื่อก็ ดันไปเลยและในที่สุดก็พัง
อืม
การคัดเลือกคนไปเป็นคณะรัฐมนตรีจึงมีความสำคัญมาก
ค่ะ
ไม่ใช่สักแต่ว่าใครก็ได้
อืม ซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยอีกหนึ่งองค์กรที่ถูกจับตาดูในเรื่องของบุคคลที่เข้ามาทำตำแหน่งหรือว่ามารับหน้าที่ตรงนี้
ครับ
นั่นก็คือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ถูกมองว่าเอ๊ะสปชเนี่ย ทำไมคนที่เข้ามาถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมากุมชะตากรรมของประเทศ หรือว่ารับเลือกเข้ามาชูธงในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยมันจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ในเมื่อสมาชิกแต่ละคนนั้นก็ถูกมองด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะ
ก็ ไม่ต้องไปดูสนชหรอกดูครม.นี่แหละ
สสปชค่ะท่าน
สปชนั่นแหละก็ไม่ต้องดูเหมือนกัน
ค่ะ
ดูครม.นี่แหละก็ครม.นี่ก็ยังไม่เป็นตัวอย่างแล้วจะไปให้หน่วยงานอื่นก็เป็นตัวอย่างได้ยังไง
อืม
ครม.ที่แสดงบัญชีทรัพย์สินมานั่นนะ
ค่ะ
เป็นยังไงเนี่ยมีใครเขาวิเคราะห์
ก็
ว่าเรื่องทรัพย์สินของครม.บ้างล่ะ
ถ้า เอาที่ไฮไลท์เลยนะคะก็คงจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรี
หนีไม่พ้นหรอกเพราะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
จุดเด่นที่สุดหมายเลขหนึ่งนั่งอยู่หัวโต๊ะจะไม่ให้เขาพูดก็ไม่ได้เขาต้องวิเคราะห์ละ
ค่ะ ค่ะ มีทรัพย์สินค่ะมากกว่าหนี้สินเนี่ย128 ล้านบาทด้วยกัน
ครับ
แต่ประเด็นเนี่ยก็คือเขาก็ไปพบกันว่าเอ๊ะแอบซุกไว้อีกเฉียดเฉียด5 ล้านหรือเปล่าเพราะว่ามีการระบุว่าเงินตรงนี้ค่ะเป็นกองกลางที่จะโอนให้กับพี่น้องเนี่ย268 ล้านและเดี๋ยวจะโอนให้ลูกอีกเกือบ200 ล้านนะคะก็มองกันว่าเอ๊ะนี่ตรงนี้มันซุกหรือเปล่า
ผมว่าถ้าเราจะใช้คำว่าไปซุกซะตั้งแต่ต้นเนี่ยออกจะไม่เป็นธรรม กับผู้ถูกกล่าวหา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าซุกนี่แปลว่าเราต้องไม่เห็นสิ
ไม่เปิดเผยนะคะ
เราไม่ต้องเห็นกันแต่ว่าถ้าเขา แสดงไว้ในบัญชีแสดงทรัพย์สิน จะเรียกว่าซุกคงไม่ได้
ค่ะ
แต่เราสามารถจะวิเคราะห์ได้
อืม
ว่า ไอ้จำนวนเงินที่ว่านั้นน่ะไอ้ถ้าว่า
มีให้พี่น้อง268ล้านแล้วก็ให้ลูกอีกเกือบ200ล้าน
ให้ลูกนี่ตามธรรมดาลูกถ้าบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน แต่ถ้า ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ต้องบัญชีทรัพย์สินต้องแสดงเหมือนกัน เพราะนั้นก็ต้องเอามาให้มันสอดรับกันว่า จริงหรือเปล่าให้ลูกจริงหรือเปล่าให้หลานจริงหรือเปล่า
ค่ะอืม
มันสามารถจะพิสูจน์ได้ครับของเนี้ย แต่ว่าผม
อืม
ไม่ สงสัยนะ โดยส่วนตัวผมในเรื่องเงินหลายร้อยล้านที่บอกว่าขายที่ดิน
ค่ะ อืม
ซึ่งผมไม่สงสัยนั่นแปลว่าไม่ได้หมายความว่า จะต้องไม่ตรวจสอบกันปปช.มีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบถึงความจริง ว่า มันมีการขายทรัพย์สินที่ว่านั้นจริงหรือเปล่า จึงเป็นมรดกจากพ่อโอนมาสู่ตัวท่านนายก
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่ของปปช.ไม่ใช่หน้าที่พวกเรา ผมฟังแล้วพอเชื่อถือได้อยู่ แต่ว่าปปช.ต้องสอบลึกเข้าไปกว่านั้น นะ
อืม
ทีนี้ ของลูก ก็อย่างว่าแหละต้องตรวจสอบว่าได้แสดงบัญชีทรัพย์สินตรงสอดรับกันหรือเปล่า ถ้าไม่สอดรับก็น่าสงสัยก็มีปัญหา
ค่ะ เขายังมีพบเรื่องอื่นๆด้วยนะคะเช่นมีเรื่องของปืนเครื่องประดับของขลังแถมสะสมนาฬิการะดับไฮเอ็นนับ10เรือนรวมมูลค่ากว่า4ล้าน
ผมก็ยังมองไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะ เกินเหตุ
อืม
อันสมควร แก่คนระดับนี้
ค่ะ
นะ ไม่ถึงกันนะแต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตว่าการมีทรัพย์สินที่เป็นเงิน128ล้านเนี่ย
ค่ะ
128ล้านกับตำแหน่ง
อืม
นายทหารตั้งแต่เป็นร้อยตรีจนกระทั่งเป็นพลเอก อยู่ในกองทัพบก
ค่ะ
ผมว่ามันก็ อยู่ในขั้นร่ำรวยผิดปกติ
อืม
ซึ่งผมพูดนี่ก็พูดถึงตำแหน่งเดียวกันของคนอื่นๆด้วย
ค่ะ
คนอื่นๆที่อยู่ในกองทัพที่มาแสดงกันนะคนละ20 30 ล้าน40 ล้านเนี่ยมันเกินไปทั้งนั้น
ที่เขาเคยมีคำกล่าวว่าเมียทหารนับขวดอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
เป็นไปไหม ไม่จริงอะไม่จริงอะไอ้นั่นพูดหลอกคน
<laughs> ค่ะ
เมียทหารนับขวดเมียตำรวจนับแบงค์
อ่า
เมียตำรวจก็ไม่นับแบงค์เสมอไป
ค่ะ
ตำรวจที่รวยจริงก็มีไม่กี่คนเหมือนกัน
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือว่าผมเห็นว่า สนช.ฝ่ายทหารและครม.ฝ่ายทหาร
ค่ะ
ถ้ามี เงิน100 ล้านขึ้นไปแล้วก็ สันนิษฐานได้เลย
ว่า
ว่าได้มาโดยไม่ชอบ
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าสันนิษฐานเสร็จแล้วก็ขอให้เก็บเรื่องเงียบเอาไว้เฉยเอาไว้ เรื่องการพูดกันเรื่องทรัพย์สินของท่านนายกนั้นพูดกันมานานพอสมควร
ค่ะ
แต่ไม่มีปฏิกิริยาออกมาจากปปช.เลย แสดงให้เห็นว่าปปช.ไม่สนใจ
ค่ะ
และปปช.ไม่สนใจแล้วก็ตัวนายกเองก็เหมือนจะไม่ยี่ระด้วย
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ผมคิดว่าในฐานะที่ท่าน เป็นคนพูดอย่างลูกผู้ชายนะ ว่า ไม่สนใจการตรวจสอบคือไม่แคร์การตรวจสอบยินดีให้มีการตรวจสอบ ยินดีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้เพื่อจะได้เอาความจริงมาท่านไม่ได้ทุจริตไม่ได้คอร์รัปชันมาจากไหนอันนี้แหละเป็นวิเศษสุด
ค่ะ
เป็นอาวุธที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นผมอยากให้เริ่มต้นที่ตัวนายกรัฐมนตรี ว่า ตีแผ่ออกมาเลยให้ปปช.ตรวจสอบแล้วตีแผ่ความจริงออกมา นั่นก็ยิ่งจะทำให้ท่านบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น
ค่ะ
เปรียบเหมือนไม้จันทน์ ทุบเท่าไหร่มากก็ยิ่งหอมมากเท่านั้น จะไปกลัวอะไรกับการตรวจสอบ แล้วก็ให้มันเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีอื่นก็จะได้เห็นเป็นตัวอย่าง แต่ถ้าไม่คงทนต่อการพิสูจน์คือพอคนเขาจะพิสูจน์จริงแล้วก็โกรธ
อืม
ก็แสดงว่าไม่จริงใจที่จะปราบทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
ไม่จริงใจที่ เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลแล้ว นำการปราบคอร์รัปชัน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็เหลวตั้งแต่ต้น
อืม
นะ
ซึ่งพูดถึงเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยนะคะ ประเด็นร้อนๆเลยที่เข้ามาช่วงแรกๆตั้งแต่ที่มีรัฐบาลชุดนี้คือเรื่องของไมโครโฟนแพงถูกตั้งฉายาว่าเป็นไมโครโฟนทองคำบ้างอะไรบ้าง
ตอน นี้ก็เรียกออกมาแถลง
ค่ะ
ว่า
ไม่พบการทุจริต
ไม่พบการทุจริต
ค่ะ
ผมก็ต้องตอบ ต่อปัญหานี้ว่า
ค่ะ
ผมสงสัยคณะกรรมการ
ปปท.เนี่ยเหรอคะ
ว่าปปท.เนี่ยมันจะมี น้ำยาแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็จะมีความจริงใจแค่ไหน
อืม
มันน่าจะเป็นองค์การ